วาเลนไทน์ปากคลองตลาด วันนี้คืนวันที่สิบสามกุมภานะครับ สว่างสิบสี่กุมภาตอนนี้หลังเที่ยงคืนแล้วคนเยอะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับวาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับ วันนี้คนมาซื้อช่อดอกไม้มาเดิน ปากคลองกันเยอะเลยครับ ดูครับ ดูดอกไม้สวยๆ ให้ชมดอกไม้สวยๆนะครับ ร้านจัดช่อนี้วันนี้จัดกันเยอะเลยครับ จัดกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยคนเยอะครับ นี่ครับ วันนี้เข้าวันที่สิบสี่กุมภาเต็มตัวแล้วครับหลังเที่ยงคืนมาแล้วดูครับคนเยอะมาก นะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ช่อกุหลาบสวยๆ เอาช่อดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันนะครับนะครับหลายๆเจ้าหลายๆคนจัดนะครับแต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะความสวยนะครับให้ชมครับ คนแน่นครับคนแน่นเลยครับดู เยอะจริงๆครับวันนี้ หลังเที่ยงคืนวันที่สิบสามนะครับเข้าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ ร้านจัดช่อ ดื่มด่ำบรรยากาศแห่งความรักครับ ปากคลองตลาด ให้ชมช่อกุหลาบสวยๆกันครับ นี่ครับ ทุกมุมของตลาดปากคลองนะครับตรงนี้ก็เป็น ซอยนี้ก็เต็มเลยครับ นะครับ เข้ามาในซอยตรงนี้เป็นตลาดส่งเสริมนะครับข้างในก็เต็มหมดเลย
ที่ซื้อมาเท่าไหร่ไม่มา ของแม่
ร้อยเจ็ดสิบบาท
เออ
อันนี้เป็นกุหลาบนอก ดอกไม้เยอะเลยครับดอกไม้ ดอกไม้วาเลนไทน์ นี่ครับ
เยอะมาก
อุปกรณ์
ตลาด
นี่ครับ ทุกร้านเลยครับเต็มเลยทุกมุมเลยครับทุกมุมของปากคลองตลาดนะครับดูครับ ปากคลองตลาด มาง่ายครับคน นั่งรถไฟฟ้ามาก็สะดวกนะครับลงที่สถานีสนามชัยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีสายสีน้ำเงินนะครับรถไฟใต้ดินนะครับ รถเมล์ก็ผ่านหลายสาย ในร้านตามร้านดอกไม้ใหญ่ๆก็มีคนเยอะแยะแล้ว เข้าไปดูครับ ให้ชมบรรยากาศนิดนึงครับมาดูข้างในดอกไม้สวยๆ เนี่ยครับดอกไม้สวยๆเลยเข้ามาดูในร้านเนี่ยนะ นี่ครับ ร้านนี้ร้านใหญ่นะครับจะเป็นเหมือนกับห้างเลยครับเข้ามาแอร์เย็นฉ่ำ ดอกไม้เยอะเลยครับดูครับ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้นอก นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ บรรยากาศ เทศกาล วันวาเลนไทน์นะครับปากคลองตลาด เก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ วันนี้ เข้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์เต็มตัวแล้วนะครับเลยเที่ยงคืนของวันที่ สิบสาม แล้ว วาเลนไทน์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ร้านจัดช่อเยอะแยะหมดเลยครับ เนี่ยมีทั้งกุหลาบ กุหลาบเชียงใหม่แล้วกุหลาบแม่สอดเลย
พี่ศักดิ์แสดงว่าพี่ไม่มีประสิทธิภาพ บารมี
เนี่ยดูดอกใหญ่ๆเลยครับดูครับ ช่อดอกใหญ่ๆเลยสวยๆ
สอบถามได้นะคะ
ครับให้ชมบรรยากาศครับแม่ค้าน่ารักแม่ค้าสวยๆ ประจำปากคลองตลาดนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชม เทศกาลวาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับ คนแน่นทุกมุมครับ ฝั่งนี้จะเป็น คนเดินเยอะนะครับฝั่งฝั่งทางทางแถบทางซ้ายอย่างเงี้ยจะเกี่ยวกับ เทศกาลวาเลนไทน์นะครับเกี่ยวกับวาเลนไทน์ดอกไม้วาเลนไทน์ถ้าเป็นฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดส่ง ตลาดยอดพิมานนะฝั่งโน้นจะเป็นพวกมะลิมาลัย ฝั่งโน้นก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้แน่นเลยครับ ทุกมุมเลยครับฝั่งนี้ดูครับดอกไม้สวยๆเยอะเลยครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ คนเยอะครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข เทศกาล แห่งความรักวาเลนไทน์ ให้ชมกันครับเพลินๆครับ ทีนี้ร้านจัดช่อเต็มไปหมดเลยครับ เลือกชมได้เลยครับที่ดอก ใครอยู่ใกล้ก็สามารถ มาเที่ยวดูมาเที่ยวได้นะครับ วันนี้เช้าวันที่สิบสี่ไปก็จนถึง
กุหลาบนอก
เที่ยงคืน
เลยจ้ะพี่
ของวันที่สิบห้าก็ยังมีนะครับ
อืมสามร้อยห้าสิบ นี่หนูจะอะไร
เนี่ยดอกไม้สวยๆนะครับดอกใหญ่ๆอันนี้จะเป็นดอกเชียงใหม่นะครับ
แวะเข้ามาดูก่อนได้เลยจ้ะพี่ดอกสวยๆ
อันนี้เก็บไปสามห้า อันนี้มันได้ไซส์ B ด้วยนะ พี่จะกลับบ้านอะไรพี่ง่วงนอนเก็บไปสามห้าไป
มีตัวอย่างให้ดูดอกใหญ่
ก็ยังง่วงเนี่ย
ๆพ่อค้า
เหนื่อยไม่ไหว เนี่ยถ้าตัวนี้มันเป็นไซส์
พ่อค้าบริการดีครับ
ไซส์นี้
ละบีอ่ะสี่ร้อยสามสิบบาท
แบบนี้ถ้าอยู่ประมาณเย็นๆพรุ่งนี้ได้
อยู่ได้สี่ห้าวันอยู่แล้วอันนี้ไม่โกหกเลย ถ้าลงไปจับ
มีใบไม้สำหรับไปจัดช่อประกอบช่อก็มีใบไม้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเยอะแยะเลยครับ ดอกเดียว นะครับให้ชมบรรยากาศนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศแห่งความรักวันวาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับ พากันมาให้ชมนะครับยาวๆ ลูกโป่งแบบนี้ก็ มีคนมาจำหน่ายเยอะเลย นี่ครับช่อสวยๆ จัดสวยๆนะครับ ถ่ายช่อกุหลาบสวยๆให้ชมนะครับ กุหลาบ ช่อกุหลาบวันวาเลนไทน์ ดื่มด่ำบรรยากาศ ครับ ตรงนี้จะเป็นตรงแยกบ้านหม้อนะครับ ก็ให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ไปยาวนู้นก็มีคนเยอะนะครับคนเยอะตลอดนะครับ หลังเที่ยงคืนของวันที่สิบสามนะครับ เข้า วันที่สิบสี่เต็มตัววัน วาเลนไทน์ปากคลองตลาดนะครับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกัน